สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าวสิพามาซื้อทุเรียนนะครับ นี่ทุเรียน มื้อนี้เฮาก็ได้แล้ว 2 กิโล 2 ขีดนะครับ มื้อนี้ กิโลละ 100 บาทครับ เดี๋ยวผ่าเสร็จแล้วเฮาไปชิมกันเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้ทุเรียนมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ นี่เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ยั่วๆ นะครับ 220 บาท หมอนทองนะครับ ยั่วๆ มาชิมพร้อมกันครับพี่น้อง มาพี่น้อง มาชิมนำกัน แซ่บๆ ครับ แซ่บหลายพี่น้อง ทุเรียนหมอนทอง คำใหญ่ๆ ยั่วๆ แซ่บพี่น้อง แซ่บ หอมหวาน อร่อย มา มาพี่น้อง แซ่บๆ ครับ โอเค